มันรู้สึกมีแฮง หน่อเดียวนี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่พอเลยนะ ลำมันก็ใหญ่บ่
ใหญ่ส่ำนี้แล้วก็ยาวไปเลย
ลำใหญ่ส่ำนี้ก็ยาวเลย เดินทางมาฮอดบ้านผาเผิ้งหม่องเก่า ฤดูกาลสัปรดนัด ขายอยู่ทางโค้งคือเก่านะครับ มอไซค์เอาขึ้นหลังรถตู้ไปเลย บักนัดหน่วยใหญ่ๆ
มาเด้อ ซื้อซอยดูๆ
มาใหม่
มาใหม่ เอามาใหม่
กะต่าใหญ่ๆ หนัก
ๆ บ่แม่นกะต่านี่มันเป๊ะ
เป๊ะ เป๊ะใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆ
ซื้อซอยแน่
เออ ใหญ่แท้ ป๊าด ใหญ่แท้
เยอะแท้
เยอะ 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 เอ้า ไม่หยังอะ ขายอะ
ช่วยเอาดู
บ้านผาเผิ้ง ก่อนเข้าเมืองคูนอีกประมาณ 20 กิโลครับ เขาจะขายอยู่ทางโค้งนี่แล้วนี่ นี่ ทางโค้งวะนี่ บักนัดเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ปู๊ด หน่วยใหญ่แฮงเด้อ หน่วยเยอะ เยอะเนาะ หวานบ่ หวานบ่ ฮะ
หวาน
ทั้งเยอะทั้งหวาน อ๋อ เราเป้มา อู้ แข็งแรงแท้ ฮะ
ลงเฟซซื้อมันนะเลย
เออ สิซื้อซอยดอกน่ะ ปะทั่ว
ซื้อซอยเลย
จักโลนี่ ป๊าด คือเป้มาได้อะ ไม่ใหญ่คักอีหลีเด้อ กล่องเท่าใด
กล่องละ 40
40 50 พันนี่แหละครับ เดี๋ยวแจกหมี่ก่อน บัตรแจกหมี่มาเด้อบัตร แจกหมี่ยาวมา
ลงเฟซ
เออ เดี๋ยวซื้อซอย
แม่เฒ่าไอ้
ใจเย็นๆ แม่เฒ่า
ช่วยแม่เฒ่า
มีแต่หน่วยเยอะๆ ทั้งเยอะทั้งหวาน อ้าว จื่อได้วะ บ่ได้ เฮามาแต่ปีกายนี่
จำบ่ได้เนาะ นะ
เอาหมี่ไปต้มเด้อ ให้ลาเด้อ ให้ลาเด้อ เอาหมี่ เอาหมี่ แจกหมี่
คนละห่อกันเนาะ
แจกหมี่ แม่ค้าน้อยก็มี แม่ค้าแม่ลูกอ่อนก็มี ป๊าดโธ่
ขอบใจนะ
ให้ลาเด้อ หมี่เด้อ มาแต่ไทยเด้อ มาแต่ไทยเด้อ มาเที่ยวเด้อ เออ นี่ นี่ให้เด็กๆ นำนี่ นี่ ให้หมดทุกคน ให้หมดทุกคน เดี๋ยววันให้สองรถนี่ เออ ให้สองรถ ต้มเด้อ สุดเพีย
หลายเลย อ่ะ คนละห่อ คนละห่อกับแม่ เนี่ยอันหลายครับทุกคน
ปลูกเองบ่ ปลูกเองบ่ ปลูกเองขายเอง มีแต่หน่วยเยอะๆ เด้อบักนัด ได้ของมาต้อนก็คือหมี่นะครับ เป็นมาม่า
น้อยๆ ค่ะเนี่ย น้อยๆ
กล่องเท่าไหร่
กล่อง 50
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่วย 50,000 เจ็ดหน่วย 80 บาท เกือบถืกหน่วยละ 10 บาท ป๊าด พันธุ์อีหยังนี่คือเยอะแท้
เออ ยินยอดนะ
ฮะ
น้ำผึ้ง
พันธุ์น้ำผึ้ง ป๊าด เยอะคักเยอะเนี่ย กล่อง 50 วะ
โดย
ป๊าดที่โธ เยอะคักเยอะแน่ เออ เจ้าหันบ่ไปเป้มา
แม่นแหละ
ลูกน้อยนำ
เลยลูกน้อยนำ
ได้จักคน
สี่คน
ลูกสี่
แม่นแหละ
อีพ่ออีแม่ แม่เฒ่าได้ลูกจักคน
เก้า
เก้า
เออ
โอ้ย เก้าวะนะ คักแท้
เก้าคง
เก้าคง
เออ
ป๊าดโธ่ เฮาอยากได้หน่วยเยอะๆ นี่นะ ป๊าดโธ่ เยอะอีหลี อันนี้ไปปลูกมันได้บ่
ได้
ปลูกแล้วมันสิเยอะคือนี่บ่
เยอะกว่า
ฮะ
เยอะกว่า
เยอะกว่านี้
เยอะกว่า
ใหญ่กว่านี้อีก เยอะส่ำใดอยู่นี่ ส่ำลูกเจ้าพุ่นบ่
เยอะกว่า
เยอะกว่าลูกอีก
แม่นละ
โอ้โห <laughs> บ่มีขายบ่นี่
บ่มีขาย เอาละ เอาละ
อ๋อ จะซื้อหน่วยมันแล้วก็เอาล่าไปเลย เออ เดี๋ยวเอาใส่ถุงอันหนึ่งเด้อ เฮาซื้อสวยเด้อ เอาใส่ถุงไว้เด้อ เดี๋ยวเฮามาเอาเด้อ เอานมกินลูกก่อนก็ได้ เอาลูกกินนมก่อนก็ได้ เดี๋ยวเฮามาเอา โอ้ย บัดขารถเมือนะ เฮาสิเมือเฮือนน่ะ ไคแน่เว้ย เฮาไปเที่ยวนี่ มันกินบ่หมดเด้ ค่ารถเมือนี่จะซื้ออยู่ เท่าใดนี่ นี่ โอ้ หลักๆ ก็กล่องละ 50,000 ถ้าหน่วยใหญ่ๆ เยอะๆ นี่ก็สี่หน่วย
สิใหญ่อยู่บ่
มันก็คักก็ใหญ่โพด เราบอกว่าเอาจุกมันไปปลูกนี่ เยอะกว่านี้อีกบ่
แม่น
บ่
แม่น 2 ปีแล้วเป็นเยอะกว่านี้
2 ปีเป็น
แม่น
ถ้าปลูก 2 ปีเป็น หน่วยเยอะกว่านี้ เยอะส่ำใด โอ้ย <laughs> เยอะส่ำนี้แล้ววะ หวานบ่วะนี่
หวาน
ทั้งเยอะทั้งหวาน
แม่นแหละ
ทั้งใหญ่ทั้งหวาน อ้าว ใส่ถุงนี่ นี่ นี่ อันนี้บ่ได้มีขาย แต่ว่าอยากได้ซื้อหน่วยมันแล้ววะ ซื้อหน่วยมันแล้วจั่งสิได้จุกมันนำ เอาเยอะๆ เบิ่งดู มันสิหวานบ่ ซื้อบักนัดซอยแม่ลูกอ่อนนี่สิดอก ไปกะบ่ฮู้มันสิกินเบิดอยู่ไส เพราะว่าสิกลับมาทางพี้อยู่หั่นนะ
ใจ
โดยไว้ซื้อซอยไม่เท่านี่เว่าเราก็ต้องซื้อซอยเรา สายของไม่เท่าอยู่ไส สายตัวไหนมาเป้มาใหม่ๆอยู่ซะใหม่ๆ
นี่ดูไหมเดี๋ยวนี้นี่
นะมา นี่ กล่องหนึง50วะ
เอาของเนี่ย
นะกล่องนั่นละ กินมาเบิดดอกมานี่ซื้อซอยซื้อ
ซื้อสวยเด้อ
บ่เอาออกบ่ออกบ่ออก อ่ะเอาเบิดเอาเบิดเอาเบิด ไม่เท่า ซื้อซอยละเด้อ ซื้อซอยละเด้อ เดี๋ยวสิหายหัวว่าซื้อซอยเรา ปอกให้ซิม แบบว่ามันจะบ่มีสมเลย หวานแซ่บ แซ่บเหรอ
แซ่บ
ขึ้นน้ำเพิงนี่ หวานหอมขึ้นน้ำเพิงนี่ มานัดน้ำเพิงบ่
แม่นล่ะ
บักนัดน้ำเพิงนั่นแหละแซ่บ มาเด้อพยากมาซื้อเอา บ่ได้ซื้อต้อนนั้นมันไกล เยอะๆนี่หวานบ่
หวาน
คือกัน
หวานเดียวกันเลย
คือกัน
บักใหญ่หนึ่ง อันนี้ปลูกก็ได้บ่
ปลูกได้
เพิ่นบอกว่าปลูกสิหน่วยเยอะกว่านี้อีกบ่
ปลูกแล้วเขาดีแล้วเยอะกว่านี้
โอ้ถ้าดินดีเยอะกว่านี้ โอ้ ใจเด้อ
ไปเลย
เอาไปเลยแล้ววะเป็นรูปหัวใจเลยนะ โอ้งาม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 คือเจ้าเลย
เอานี่
โอ้ เป็นรูปหยังน่ะ เป็นรูปหยัง เป็น
ขนาดนี้
มอเป็นวาดหยังเป็นรูปวาดหยัง
บ่ฮู้นะ
น้ำมันเลียงผามีบ่
เละเลียงผา
มีบ่ บ่ฮู้
บ่ฮู้
อันนี้อีหยังไม่เท่า
ยาดี
ยาหยัง
ยาดีเอมัมเบอร์นี่ก็ฝูฝูท้ายาดีจะคอนี่ก็ฝูท้า
ถูแล้วก็ทา
เออฝูฝูท้า
เอาอันนี้เด้นี่
อันนี้ดีมะขลา
ต้มบะ
ไอ้สวยๆกินซื้อ
แนวกินแนวใด
กี สวยๆนี่กินซื้อ
ซอยซอยซอยแล้วก็กิน
เออเออ
เอ้าบ่ได้ต้มบ่ได้หยัง
บ่ได้ต้มเลย
กินเลย
เออกินเลยสิละสวยๆนี่กินเลย
ซอยซอยแล้วก็กินเลย
เออ
แล้วก็กินน้ำลงไป
เออเออเออ เนี่ย
ดีบักไข่หลัง
เออดีมะขลา
บักไข่หลังก็คือไตนะครับ ดีต่อไต
เออมะขลา
เฮาขายแนวใด
ขายปะ ขายโลนึง150,000
โลหนึ่ง150,000
เออ
โอ้ ดีบักไข่หลัง มีสองแบบบ่ ไปปลูกมันเกิดบ่
เออปลูกก็ได้
ปลูกก็ได้อีก บ่ได้ต้มบ่ได้หยัง
เออปลูกได้
ต้มต้องต้มกินบ่
เออต้องซอยๆกินสินะบ่ต้องเลย
ซอยๆกิน
บ่ต้อง
โอ้ถ้าเอาบ่หลายขายบ่
เออ
เคโลเท่าใดก็
โล150,000
เอาครึ่งโล
เอาขึ้นโลวะ
อ่ะ
เออเอาขึ้นโลก็ขาย
อ่ะใส่ถุงมา
มา
อ่ะร้านสมุนไพรตลาดสามชั้นเชียงขวาง อันนี้อีหยังบุนี่หนังข้วยแห้งบ่อีหยังนี่อีหยังไม่เท่านี่อีหยังนี่
ยา
ยาหยังล่ะ
เออยาดีอะไรเขาบูฮูว่า
บัดนี้มันคือหยังล่ะนี่มันคือโตหยัง
ตูอาจารย์ตูลำปัวตูฮูดิจ้า
โตหยัง
บูฮูว่านะบูฮูคนเราหลาย
บ่ฮู้ความลาวหลายเพิ่นเว้าลาวบ่เก่ง อันนี้ก็ขายบ่อันนี้ขายแนวเลย
ฮะอันนี้วะ150,000
150,000กระดองเต่า เต่าโขกอย่างดีจอหูพร้อมเอาไปเฮ็ดหยังเนาะเอาไปเฮ็ดแนวใดไม่เท่ายาบ่
เออ
ยาอีกเนาะว้าต้ม
ฮักขี้
อ่ะต้มกินบ่
บ่ต้องกินไร
เฮ็ดแนวใด
ไปหานี่ก็ไปจุ่มไม้ละเส้นนากิน เป็นห้านี่นะ
จุ่มน้ำ
เออจุ่มไม้นี่ก็เส้นนากิน
เข้าใจบ่เด้อฟังเอาเด้อเอออันนี้เด้อีหยังนี่คือข้อยบักตาลแถวบ้านนี่
เออค่อยตา
ข้อยตาล
เออ
แก้หยัง
เออดีเป็นตู้นี่ก็ไปฝูท้า
เป็นตุ่ม
เป็นตู้
เป็นตุ่มฝนทา
เออ
ต้มเดะดีบ่ต้มอาบ
บ่ต้องบ่ต้อง
ฝนทาอย่างเดียว
เออฝูท้า
อันต้นตาลผูนะ
เออ
แม่นบ่
เออ
ต้นตาลผูมันมีอันนี้เนี่ยแก่ๆนี่
เออ
โอ้บ้านเฮากันว่าข้อยตาลนะครับ
เออ
ฝนท่าตุ่มเศร้าคันบ่
ฮะ
มันเศร้าคันบ่ตุ่มคันบ่หรือตุ่มหยัง
ตู้น่ะเป็นตู้อันนี้ล่ะข้างๆนี่ก็ไป
คันๆฝนท่า
เออ
เศร้าเลยบ่
เออ
เศร้าดีเลยบ่
เออ
เออแปลกๆเด้อสมุนไพรบางเทื่อน้ำไห้น้ำหน้าเฮามันก็มีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ฮู้สรรพคุณของมันน่ะนะอันนี้อย่างนี่
มาอะ
มัก
อะล่ะก็ลงง่าย
บักอ้า
มาอะ
มาอ้าเออบักอ้าล่ะแก้หยังบัดนี้
เออ มาอะล่ะก็ลงง่ายไปเส้นหน้ากินแล้วก็ลงง่ายง่าย
มีลูกง่าย
เออ
แบบว่าคนบ่มีลูก
<laughs> เออ
อ๋อสำหรับคนเจ็บท้องสิออกลูก
เออ
แล้วมันออกลูกง่าย
เออ
คือต้มนี่กินแล้วมันสิอ้า
ต้องกินสิล่ะ
แช่น้ำฮ้อน เวลาคนสิคลอดอ่ะ สิออกลูกอ่ะ ต้มกินแล้ว อันนั้นสิอ้าเลย แล้วสิออกง่าย บักอา สำหรับคนออกลูกยาก บักอา บักเตย เนี่ยเบิ่งสมุนไพรจักหน่อยหนึ่ง ส่วนมากเขาเจ้าก็จะใส่สมุนไพรนะครับ แต่ว่านี่ผมมีอยู่บ้านนี่ อัน เขินจังเนาะ ว่านจอด ปลูกไผสนใจเอาไปปลูก มีแล้วอยู่บ้านหลาย เป็นแผลตำใส่หยุดเลือด ต้มกินดีทั้งในผ่าตัดใหม่ บางครั้งคนเฮาเนี่ยมันก็เกิดธรรมชาติคือกันแหละ สิ่งที่มันจะเฮ็ดให้บำบัดธรรมชาติก็คือธรรมชาติบำบัดกัน แต่ว่ายาหมอในโรงพยาบาลน่ะสารเคมีมันก็ดีก็เร็วอยู่ แต่มันก็เกิดผลเสียเรื่องซ้ำให้หน้าใส่เคมีละไป มันก็เกิดผลเสียผลตกค้าง ไผสนใจเขาเอิ้นว่าเม็ด หรือว่าสมุนไพรเกี่ยวกับการแก้โรคไต บักไหหลัง ซอยๆ ซอยๆ ก็กิน กินน้ำลงไป กินเป็นประจำก็สิเฮ็ดให้พวกนิ่วไต พวกไตบ่ดี ดีขึ้น ว่าซั่นเด้ ปลูกได้ว่าซั่น ไผสนใจเอาไปปลูก ตอนนี้อาจจะยังบ่เป็น แต่ว่าก็ปลูกได้ หรือว่าผู้เป็นแล้วอยากกิน ก็ถามมาได้ น้ำมันเลียงผาบ่มีบ่ น้ำมันเลียงผา น้ำมันมีบ่ น้ำมัน บ่มี บ่มีน้ำมันเนาะ ส้มหยัง
อันนี้มา
นะ
ส้มหมู
ส้มหมู เป็นกินแล้วปะ
เป็น
ห่อเท่าใด
พวงหนึ่ง 30 พัน
ขายเป็นพวง
แม่น
พวงหนึ่งมีจักห่อ แนวนี้ 30 พัน หรือว่า 50 บาท หมูดำหรือหมูสีแดง
หมูสีแดง
หมูสีแดง ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวแม่
ตัวแม่ สีแดงตัวแม่ โอ้ หมูมีลูกแล้วหรือหมูแม่สาว เอาใส่ถุง เจ้าชื่อหยัง
ชื่อบวย
ชื่อบวย คนลาวหรือคนม้ง
คนลาว
คนลาว 30 บ่
แม่น
เอาเฮ็ดเบิ่งนี่ 30 จังใด นี่ ส่ำนี้ แม่น เอ๊ะ มาคืน จะเฮียนอยู่ ป.ใด
ป.4 ขึ้น ป.5
ฮะ
ป.4 ขึ้น ป.5
ป.4 ที่ขึ้น ป.5 มาขายทุกมื้อบ่ เออ ผู้งามเลยนี่ ได้ยิ้มงาม เจ้าคนเชียงขวางนี่บ่
แม่น
โอ้ ฝนตกดีบ่ บ่ฮู้
เชียงขวางว่ะ
เออ
บ่ดีปานเลย
บ่ดีปานเลย แต่ตกทุกมื้อ ดำนาอยู่บ่ อยู่บ้านเฮา บ่มี เฮ็ดหยังซะอยู่บ้านเฮา
บ่ได้เด้อ
บ่เฮ็ดเหรอมีแต่มาขายเครื่อง เออไปเด้อ ซื้อหยังก็ลืม ซื้อหยังก็
บวย
ซื้อบวยบวยเออ
เดียวเลยเนาะ
ได้รวมได้ รวมเดียวก็ได้ ตลาดสามสั้นน้องเรามาขายคือเก่า บางเทื่อมาก็บ่พอบางเทื่อก็พอ
บางเทื่อก็เห็นเอ้ยน้อง
เออดำนาอยู่บ่อยู่บ้านเจ้า บ่ดำบ่มีนาบ่
มีนะแต่บ่ได้เอ็ด
เอาเฮ็ดได้ซะ
เอาเชื่อคนอื่นเอ็ดแล้วเด็ดจ้ะ
เฮ้ยคนอื่นเฮ็ดแล้ว เฮามาขายเครื่องเอา
เออเฮามาหาเงินแล้วซะ
เออ จะบ่ได้เฮียนอะไรเนาะ
บ่ได้เรียนแล้ว
เออแล้วก็มีครอบครัวแล้ว
ยังบ่มี
<laughs> ยังบ่มีเป็นคนม้งบ่
คนลาว
เป็นคนลาว เออเชียงขวางคนม้งหลาย เป็นคนลาวนะครับ ลาวลุ่มธรรมดา เป็นคนเชียงขวาง คนเชียงขวางเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็เก็บเงินเก่ง มีเท่าไหร่เก็บเบิด เอาไปเฮ็ดเฮือนหลังงามๆ แม่นบ่ คนเชียงขวางเฮ็ดเฮือนหลังงามๆบ่
ก็น่าจะมีที่ไอเห็นเงินของงามบ่ซะ
จักแล้วเห็นแต่เฮือนหลังงามๆไหม
เก็บเงินไปเฮ็ดหลังนั้นแหละ
เนาะ
ก็ให้ได้เด้อขนม
กำลังใจเด้อ
เจอได้เอาเลย
ซื้อแนวเลยเหรอ
เพิ่งคิดเก่าแม่
เออไปเปิดเบิ่งเอาว่าซั่น ใส่อีหยังเกาะใบหยังเกาะ
อันหอมบัว
ใบหอมบัว ซื้อขนมครกซอยแล้วกัน หาขายแนวเลย
10,000 6คู่
ขายเป็นคู่น้ำ 10,000 6คู่
แม่น
10,000 2ถุง ได้จักคู่
ได้12
12คู่
แม่น
คนขายนะมีคู่หรอวะ
มีแล้ว
มีแล้ว มีลูกเรียบร้อย แต่จะคน
สองคนแล้ว
ลูกสองคนแล้ว มีอันนี้เขาเอิ้นแนวเด้อ
อันนี้เป็นไส้หวานเค็ม
มันคือว่าจังได
ปรุงเครื่องใส่เกลือเป็นนัว
บ่มันขนมญี่ปุ่นบ่ ทาโกยากิไปซะ บ่แม่น แต่เด้อกำลังใจเด้อ
ขอบใจ
ราคาประมาณ900 บาท มันเป็นหวาย อันนี้คือหวายไปเลย เป็นไม้ไผ่เฉพาะไอ้ตัวขันมันกับเทิงๆก็เป็นไม้อยู่ มันใหญ่ หนักพอสมควร เป็นหวายไปเลย เป็นเส้นหวายไปเลย ก็ถือว่าเป็นจะเคินนี่เหรอกระตาที่มันแข็งแรงอะนะ พายหนักๆได้แล้วก็ใส่หลายปีเป็นหวายหูนี่ก็เป็นหวาย ราคาก็แพงพอสมควรอยู่ ก็ถือว่า คุ้มค่า เป้หลังคุ้มค่าใหญ่นำ900 บ่ได้ซื้อให้มันหนัก กับราคามันสูง บ่มีเงินซื้อให้ ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเชียงขวาง
80,000
ฮะ
อันนี้หน่อหนึ่ง 80,000
80,000 มันใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินไปบ่ 80,000
บ่ เอามาใกล้ๆ
โอ้ย
นอกได้ยัง
โอ้ย ป้าดติโท อันนี้เพิ่นขาย 80,000
100 ไปบ้าน
ประมาณ 120 แต่ว่ามันหนักแฮง เกือบ 10 โลได้ ป้าดโธ่ หน่อไม้หยังชื่อมัน
หน่อไม้หวิง
หน่อไม้หวิง ป้าดโธ่ หน่อเดียวนี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่พอเลยนะ
แม่น
ลำมันก็ใหญ่บ่
ใหญ่ส่ำนี้แล้วก็ยาวไปเลย
ลำใหญ่ส่ำนี้ก็ยาวเลย โอ้ย ต้นนี้ก็เกือบ 10 โล หน่อไม้ใหญ่แฮงเด้อ ป๊าดโธ่ อันนี้ขึ้นเมืองแปกอยู่วะ
แม่น แม่น
อันนี้ขึ้นเมืองแปกเลยบ้านนั้น บ้านหยังก็เมื่อกี้เนี่ย มันน้องเป็ด ตลาดน้องเป็ดมาบ่ไกล แล้วเป็นหม่องนี่ขายหน่อไม้อย่างเดียว บ่มีพันธุ์มันขายวะ แนวมันน่ะ
ต้องไปขุด
บ่ โอ้ย อย่าได้แนวมันเด้
เด็ดๆ ใช่ไหม
หวานบ่
หวาน
รสชาติหวานเพิ่นว่า ป๊าดโธ่ อันนี้ 80 เบิดบ่
แม่น
ป๊าดโธ่ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ส่วนหลายก็สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ต้มกินก็แซ่บคือกัน
จะบ่มีแนวมันมาบ่มื้ออื่น
อยู่เทิง
ใช่ ต้นมัน
ต้นใหญ่ๆ อย่างนี้แหละ
เนี่ย
โดย
เฮาอยากได้แนวมัน ขุดให้แน่ไปยัง เฮาสิซื้อเอา มื้ออื่นเฮาลบมา
มื้ออื่นล่ะ
เฮาจะไปนอนเมืองคำ ไปนอนบ่อนน้ำฮ้อนล่ะ มื้ออื่นก็สิลบมาประมาณจัก 10 โมง 11 โมงอะ
เอาจักหน่อ
อันเดียวก็พอ สิเอาไปปลูกอะนะ
สิเอาไปปลูกอ่ะ
เออ
สิลองให้ขุดได้บ่เด้อ
เออ เจ้าสิเอาจักพันก็ได้ แต่ว่าสิมาแว่เด้อ
โอเค
เออ
จักโมง ตะแลงบ่
มื้ออื่นบ่
แม่น
ตอนเช้าประมาณ 10 โมง 10 โมง 11 โมง เออ ประมาณนี้ ข้อยสิมาจากเมืองคำแล้วข้อยสิมานี่ ข้อยก็
ตื่นแต่เช้าจึงไปขุดให้
ได้เลย โอ้
เป็นต้นน้อยๆ ให้ได้ พอใหญ่ๆ แล้ว
ใจหลาย ขอบใจหลาย ถ้าอยากได้แนวมันนะ
โอเค
เออ หน่อไม้วิงบ่
แม่น หน่อไม้วิง
เออ ขอบใจเด้อ มันใหญ่แฮงเด้อครับ ส่ำคนพุ้นเด้อ ใหญ่อีหลี
หน่อไม้ก็
หน่อไม้วิง อันนี้แบบว่ามันขึ้นมายังบ่หลายเพราะตุกุนี่ แต่ว่าก็ใหญ่คือกัน หน่อไม้วิง น้อยๆ โลจังใด บ่ฮู้ เออ ของพุ้น แม่เฒ่าขายหยังซะ บ่ได้ขาย ขายหยังซะ
ฮะ
ขายหยัง
บ่ฮู้เลย
มานั่งซื่อๆ โอ้ย มานั่งซื่อๆ มันรู้สึกมีแฮง บอกบ่ถืกอะ มันรู้สึกสบายโตแล้วก็มีแฮง เขาบอกว่ามันมีสารอิหยังก็บ่ฮู้กัน คอมเมนต์ก่อนนะ ผู้ใดฮู้เกี่ยวกับบ่อน้ำร้อน มันรู้สึกว่ามันเป็นน้ำนุ่มๆ มันมีแฮงคีง มันมีแฮงโต ได้ลงมาแช่นี่ก็ โอ้ มีแฮง จริงๆ แล้วหม่องนี้ก็คือมีอยู่สี่บ่อ ถ้าเฮามาพักหม่องนี้เพิ่นก็ให้ลงแช่ฟรี แต่ถ้าท่านบ่ได้พักหม่องนี้ มาแบบว่ามาแล้วก็กลับ เพิ่นก็ให้แช่อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็สิเสียค่าเปิดจักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้นะ 100 200 นอกเหนือจากเฮาสิแช่น้ำร้อนบ่อใหญ่ๆ แล้ว ในห้องพัก เพิ่นก็จะมีอ่าง เขาเอิ้นว่าอ่างกุชชี่ อ่างกุชชี่ สำหรับผู้บ่มักแบบนี้ มักแบบส่วนโต ก็แช่ในห้องได้เลย ปลายฝนเข้าสู่หน้าหนาวนี่ อยากมาเที่ยวหม่องนี้ มาได้เลยครับ สบายสบาย ผมตั้งใจมาแช่น้ำร้อนเลยล่ะ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายดอก ดีอีหลี บาดอาบน้ำแล้ว คันบ่อาบน้ำนี่ชวนมาแช่อยู่ โอ้ น้ำแร่บริสุทธิ์ น้ำแร่ธรรมชาติจากบ่อน้ำร้อนเมืองคำ ขึ้นแขวงเชียงขวาง ลาวเหนือ ไผมาเมืองคำบ่ได้มาแช่นี่ถือว่ามาบ่ฮอดเด้อครับ ต้องมาแช่น้ำร้อน เอาบรรยากาศจักหน่อยหนึ่ง มื้ออื่นก็คงจะเดินทางเลาะลงเมือไปนอนโพนสวรรค์แล้วก็เลาะลงเมือเลย ช่วงนี้พายุเข้า โอ้ย แวะไสก็ถืกแต่ฝนตกใส่อย่างคักเลย ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับ